พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนรถยนต์นี่เกิดขึ้นแทบจะทุกวัน
ค่ะ
อย่างล่าสุดเองนะครับ ก็เป็นการใช้อำนาจของหัวหน้าคสช.ใช้อำนาจตามมาตรา 44 นะครับ ก็ออกคำสั่งนะครับ เกี่ยวกับการใช้รถยนต์ รวมถึงรถยนต์สาธารณะด้วย ออกมา 3 ข้อหลักๆ ด้วยกันนะครับ เนื้อหาใจความที่มีการประกาศใช้นะครับ ก็คือต่อไปนี้เนี่ยใครโดนใบสั่งไม่จ่ายค่าปรับนะครับ ต่อไปนี้คุณจะไม่สามารถไปต่อทะเบียนรถได้ไปดูกันนะครับเนื้อหาที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานนี้
ค่ะ
เผยแพร่ประกาศคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 14/2560 เรื่องมาตรการนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมาย ว่าด้วยการจราจรทางบก โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราวปีพ.ศ. 2557 สาระสำคัญนะครับก็คือผู้ขับขี่รถยนต์ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยอันนี้สำคัญมากๆแล้วก็คนโดยสารในรถยนต์นั้นนะครับก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือผู้ที่โดนใบสั่งหากไม่ชำระค่าปรับจะไม่สามารถที่จะต่อทะเบียนรถได้ครับ นอกจากนี้เองนะครับในราชกิจจานุเบกษานะครับยังเผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 15/2560 ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของมาตรการเพิ่มความปลอดภัยในรถยนต์สาธารณะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งคำสั่งนี้นะคะกำหนดให้รถตู้โดยสารสาธารณะจะต้องมีจำนวนที่นั่งของผู้โดยสารไม่เกิน 13 ที่นั่งกำหนดให้ผู้ขับขี่ต้องไม่ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วยที่สำคัญนี่ต้องไม่ทอดทิ้งผู้โดยสารต้องไม่เก็บค่าโดยสารเกินกว่าอัตราที่กำหนดและให้รถตู้ทุกคันนะคะต้องมีการติดตั้งเครื่องบันทึกข้อมูลการเดินทางของรถทั้งนี้คุณผู้ชมหากผู้ประกอบการหรือว่าผู้ขับขี่ฝ่าฝืนนั่นหมายความว่าจะถูกสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนรถระงับการใช้รถหรือว่าถึงขั้นพักใช้ใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่เกิน 6 เดือนนะคะและเมื่อเช้านี้เองคุณผู้ชมมีรายงานเข้ามาค่ะว่า 10:30 น.สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้นะคะเป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายตามคำสั่งหัวหน้าคสช.
ตำรวจทางหลวงนะครับก็ได้มากับความคืบหน้า กรณีที่มีคำสั่งหัวหน้าคสช.
ค่ะ โดยฝั่งของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทวิทยาประยงพันธ์ก็บอกค่ะว่า
ที่ 14 นะครับ มาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมาย
คำสั่งมาตรา
คำสั่งหัวหน้าคสช.
44 เรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก
ที่เรื่องของ มาตรการเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถสาธารณะ
สาระสำคัญนี่มี 3 ประเด็นหลักๆคุณอาชวินฮะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ใช่ครับไปดูกันนะครับอย่างเรื่องแรกนะครับก็พูดถึง
ช่วยผู้บัญชา ใน เรื่อง
กรณีที่ผู้ขับขี่ถูกใบสั่งนะครับว่าคุณทำผิดกฎจราจรต้องเสียค่าปรับภายใน7วันแต่หากยังไม่เสียค่าปรับนะครับตำรวจเขาก็จะส่งหนังสือแจ้งเตือนไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าครั้งนี้นะครับยังไม่เสียค่าปรับภายในวันเวลาที่กำหนดเนี่ยตำรวจก็จะส่งใบสั่งนะครับรวมถึงใบแจ้งเตือนไปที่กรมการขนส่งทางบกและเมื่อผู้ขับขี่จะมาต่อทะเบียนรถทางกรมการขนส่งทางบกนะครับจะไม่ต่อทะเบียนให้จนกว่าจะมีการเสียค่าปรับนะฮะก็คือต้องยืนยันเลยว่าต่อไปนี้คุณถูกใบสั่งเนี่ยคุณต้องรีบไปเสียค่าปรับนะครับทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้ขับขี่ทางกรมการขนส่งทางบกก็จะกำหนดจุดที่ให้
ค่ะ
เสียค่าปรับได้นะครับก็น่าจะมีหลายจุดด้วยกันนะครับแต่จุดหลักๆก็ยังเป็นที่กรมการขนส่งทางบก
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เองนะครับกรณีที่มีการจอดรถกีดขวางการจราจรนะครับตำรวจนี่เขาก็จะมีอำนาจในการยกรถได้ทันทีครับ
ใช่ค่ะคือตำรวจบอกว่าจะยกรถไปเลยนะคะถ้ารถคันไหนนี่กีดขวางการจราจรอยู่ที่สำคัญเจ้าของรถเนี่ยแหละค่ะจะต้องมีการเสียค่ายกรถเองนะคะและข้อ3คือผู้โดยสารรถยนต์ที่ขับรถกันมาทุกคันนี้ต้องมีการคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะเข้ากับที่นั่งหากไม่คาดเข็มขัดตำรวจพบเจอมีโทษแน่นอนนะคะเป็นโทษตามกฎหมายนี่เป็น3ข้อสำคัญพอประเด็นนี้ออกมานี่ก็ถึงขั้นมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายมุมมองในโซเชียลเหมือนกันนะ
ครับแต่ก็ถือว่าน่าจะเป็นการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับก็เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของประชาชนอย่างเราทุกคนครับ